ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยจุดเด่นของพรรคโอกาสใหม่เนี่ย นะครับผู้หลักผู้ใหญ่รวมทั้งตัวผมเองนะครับได้มีโอกาสเข้าไปร่างนโยบาย และนโยบายนั้นคือมาจากนักปฏิบัติทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้น ข้าราชการ ที่อยู่ในพรรคเนี่ยเขาจะรู้ไง ว่านโยบายนี้เนี่ยมันติดล็อกอยู่ตรงไหนมันจะทำให้สำเร็จได้ยังไงใช้ประสบการณ์ตลอดชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมาทำนโยบายให้มันสำเร็จให้ได้ไม่ใช่แค่คำพูดไง เออเป็นไง ผมถึง ตัดสินใจมาอยู่พรรคโอกาสใหม่นี่แหละ อืมเรื่องนโยบายล้วนๆเลยครับ อืม โม้มากแล้วเดี๋ยวทำไม่ได้ <laughs> โอ้ยไม่ได้โม้นะ เออสิบสี่โอกาสสำหรับคนไทยนี่นโยบายของพรรคโอกาสใหม่ นะ เน้นๆเลย โอกาสในการเข้าถึงรัฐสวัสดิการโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาสิ่งแวดล้อมสาธารณสุขนี่เป็นไงปลดล็อกประเทศไทย นี่พูดนี่แหมเหมือนจะเป็นนักการเมืองขึ้นทุกทีแล้วนะ นะปลดล็อกโดยการให้โอกาสคนไทยขาดโอกาสนะคุณ เออ ถูกไหม อืม